ราคาไทยมาแล้ว Xiaomi 13 Series สมาร์ทโฟนเรือธงที่ร่วมพัฒนากล้องกับ Leica ในราคาเริ่มต้น 29,990 บาท ล่าสุดทาง Xiaomi ประเทศไทยก็ได้เปิดตัว Xiaomi 13 Series ทั้ง 2 รุ่น อย่าง Xiaomi 13 และ Xiaomi 13 Pro ออกมาแล้วครับ ที่ได้ร่วมกันพัฒนากล้องระดับท็อปกับทาง Leica ใช้ชิปตัวท็อป Snapdragon 8 Gen 2 และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ โดยมีราคาทางการที่ไทยตามนี้เลยครับ Xiaomi 13 แรม 12 กิก ROM 256 กิก มีให้เลือก 3 สี คือ สีดำ สีขาว และสีเขียว Floral Green มีราคาอยู่ที่ 29,990 บาท Xiaomi 13 Pro แรม 12 กิก ROM 512 กิก มีให้เลือก 2 สีคือ สีดำ Ceramic Black และสีขาว Ceramic White มีราคาอยู่ที่ 39,990 บาทครับ โดย Xiaomi 13 Series เริ่มเปิดให้พรีออเดอร์กันตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 มีนาคมนี้ และจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 มีนาคมเป็นต้นไป โดยสามารถหาซื้อได้ที่ Xiaomi Store ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ Banana IT Jmart TG Phone CSC IT City ร้านค้าเครือข่ายมือถือ AIS True 5G dtac และร้านค้าออนไลน์ Xiaomi 13 Pro และยังมีสิทธิพิเศษต่างๆ ผู้ที่พรีออเดอร์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 มีนาคมนี้ จะได้รับฟรี Xiaomi Watch S1 Pro มูลค่า 9,990 บาท และ Xiaomi Leica Premium Set มูลค่า 1,999 บาท รวมมูลค่ากว่า 11,989 บาท ทั้งยังได้รับ VIP Service และประกันศูนย์บริการ 2 ปี ซ่อมฟรี 1 ครั้งภายในระยะเวลา 1 ปี และบริการเครื่องสำรองระหว่างซ่อม บริการรับส่งซ่อมถึงหน้าบ้าน เปลี่ยนเครื่องให้ทันทีเมื่ออุปกรณ์ภายในเสีย และสมาชิก YouTube Premium 3 เดือน จากนี้หากสั่งซื้อกับผู้บริการเครือข่าย ก็จะได้ซื้อในราคาพิเศษ โดย Xiaomi 13 เริ่มต้นเพียง 18,900 บาท และ Xiaomi 13 Pro เริ่มต้นเพียง 24,900 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ